โอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MrAom SkyZ ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟซูกาพ็อกเก็ต Wither มาแต่ไกลแสงแสบตาเชียว นะผมก็เป็นยศ
ไม่ลืมเดี๋ยวนิ่ม นึกว่าลืม
เทปทรูนะ
เดี๋ยวจะไปล้างขวดนมให้ปล่อยก่อนนะ
นี่อะ ยศเทปทรู ผมนิกเอานะชื่อผมคือ MrAom SkyZ แต่ผมนิกเอาว่าเป็น B4J Gamer นะ BZ อะไรฮะ
หลบแม่ซะลูก
ผมนิกเอาปลอมตัวเป็นพี่แบงค์เอานะฮะ จะตายหรือยังวะเนี่ย
ไปอยู่กับพี่เลย
ยังไม่ตาย
ถ้าเป็นอย่างนี้เบื่อ
นี่มีโลโก้ด้วยนะวาซูก้านะสำหรับเซิร์ฟลูกอมคนชอบกินลูกอมนะวาซูก้ามันเป็นเซิร์ฟวาซูก้ามันแปลว่าลูกอมนะฮะ ต้อง candy ดิลูกอมอ่ะ มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แจกขนูดีไหมเดี๋ยวค่อยดูแจกกัน ใส่ Wither ไป นี่มันใส่ texture pack นะ กลัวไหมกลัวไหม หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ล้างขวดนมก่อนมิมี่
Extra VIP นะ จะไปฆ่า monster กัน เซิร์ฟนี้ระบบเยอะมากนะเป็นภาษาไทยด้วยนะระบบ เฮ้ยดาบดาบดาบ
เงียบแล้วแม่ล้างขวดนมให้
มันมีระบบโยนของด้วยเหรอ
จะร้องทำไมเนี่ย
เอ้ย
จะร้องทำไม
ขอดาบ มา ไกลเลย ร้อย
ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ
สุกตกตัว เข้ามาช่าเหมือนเข้ามา
มาหมอไป มา
เออ
หมอตัวไหน
เออ เออ
เตี้ย
ต
เอาไปมอดอยู่ไหน
ตับเปอร์
ไหน อันไหนไม่มอด
อะตับ อะตับเปอร์
เอา
อะตัวผู้
ผ้าเอาผ้าเอาไหนผ้ามินนี่เอานี่ผ้ามินนี่อยู่นี่อ่ะ เอาเอ๋เลย
อะตัวเมีย โอ้ยไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายอึดอะอึดอึดอึดขอโทษไม่ได้อึดธรรมดา โอ้โห ธนูหมด ทำไม ลูกธนูเราเป็นไหนหมด นี่ไงลูกธนูได้ละ ยิงเอาทำไมยิงไม่ได้ ข้างไหนลูกธนูเรา นะ ไอ้ค่ะ ธนู โอ้ เฮ้ยรถเลยเร่ง โอ้ย ดูมันจมดินหรือไงฮะจมดินหรือไง แล้วก็ เริ่มมองเลย เราเริ่มมองมันเริ่มมองมัน GMC ไม่ดี ปรับไฟ มอง มอง
ช่วยเอาไอ้นี่ออกจากไอ้นี่ของมอสได้ไหมอะรำคาญอย่างแรงใน YouTube อะ
มา
ช่วยเอาออกทีรำคาญรำคาญ เครื่องแม่อะไรก็ไม่ต้องใส่ไว้นะ
โอ้ย อุ้ย
โอ้โหพ่อตายซะแล้วถ้าใส่ไม่รับโทรศัพท์
มาทำไม อุ้ยติดไฟด้วย หมูข้างรถจอด
ของใครอะ
ใช้มือตีก็ได้
น้องอะ อย่ามางี่เง่าเทีย
กิน แครอท ก็บิน ไม่ให้ดู ทำไม ตีไม่ได้ทุบตีไม่ได้อะ วิเทอร์ นี่ตัวของเราใช่ไหม ขับแต่ตายดิ วิเทอร์ เธอมาไหมเธอไม่มา โอเค ถ้า4-2เหรอ ตัดได้ จะกระโดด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  ว้าว ว้าว ฝีมือทีนทีชัดชัด แซลมอน ซัมมอน ซัมมอนไม่ได้ ผ่านมามือฉันไม่ได้หรอก แล้วเบิกเขายังไงล่ะ ไปเอากันพาวเดอร์ด้วยกันพาวเดอร์ กันพาวเดอร์ทราย แล้วก็ ตกขา ตกขาตกขา ฮ่าฮ่า โดนหน้า เออ เถอะ ทำไงล่ะ กันพอเดอร์
จ้ะ หืม เฟียนอนเฟียเล่นอยู่ตัวเองงองแงทำไมอ่ะ
นี่
อ๋อ
แบงแบงแบง โอเค
ตัวเองงองแงทำไมอ่ะทำไมต้องงองแง
ปึ๊บ
ไม่ต้องมาเรียกเฟียเลย
ปึ๊บปึ๊บ
ก็ไปเล่นกับเฟียเลยไป
อัช
ไป ชอบนะ
เอาเฮ้ยผิดเหรอ
งองแง งองแง
อ่า เอาออกมา gunpowder ต้องการ gunpowder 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 หายหมดเลยอ่ะ
ไม่อยู่ไม่ได้ไปไหนอยู่
ทรายหายหมดเลยอ่ะ ทรายหายหมดเลยเสกทรายใหม่แบบ
ไม่เกี่ยว
นะเอาลืม อ้าว หลับสลับ หลับ สลับ ไม่ใช่ดิ นี่ เอาผิด การพาวเดอร์นี่ไงได้ที่แล้ว10 ลูกเลย ฮะ10 ลูกเลยเต็มที ฮ่าฮ่า ชอบไอเทม นายอนาเทม โอเคครับเราขอ จบคลิป